สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว บริหารงานโดยนางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ กิจกรรมในห้วงเดือนกรกฎาคม 2568 วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการและบุคลากร รวมไปถึงผู้เรียน 14 กรกฎาคม 2568 นายชาญณรงค์หล่อแหลม ครูศูนย์การเรียนรู้นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน โครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อโครงงานเครื่องตัดหญ้าพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภูมิภาค นางสาวรัตนพรว่องประสิทธิ์ ครูศูนย์การเรียนรู้นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ระดับภูมิภาค วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว เติมสีสันด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกที่สร้างสรรค์และหลากหลาย เหมาะกับทุกช่วงวัย เพิ่มพูนทักษะอาชีพเพื่อประชาชนในชุมชน ณ วัดสี่แยก ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายปวรุตม์ มูลบรรจง บรรณารักษ์ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ดังภาพที่ปรากฏ